สวยมากนะครับ ได้มาก็ ชอบนะครับ เห็นครั้งแรกก็ถูกใจ คือว่าอยากได้มานานแล้วนะครับ เหรียญหลวงปู่ผางรุ่นแรก รุ่นแรกนะครับ สระเอ นะครับ สวยมากเลยนะครับ <coughs> นี่พระแก้วฟ้าไปทำทองมา นี่ นี่มันมี บิลเงินสดอยู่ นี่ไง นี่ไง อันนี้ทองหกจุดประมาณ หกกรัม หกกรัมเก้านะ ประมาณหกกรัมเก้านะครับ อันนี้ก็ร่วมค่า อันนี้ค่าแรงก็ พันสอง นี่ค่าแรงก็พันสองนะครับ รวมแล้วก็อันนี้ของ อันนี้องค์เลี่ยมทองนะ ก็หนึ่งหมื่นสามพัน สี่สิบหกบาทนะครับ อันนี้กรอบเงินกรอบใหญ่ก็ กรอบเงินกรอบใหญ่ก็พันสี่ กรอบเงินเล็กพันเอ็ด กับอันนี้มันเลี่ยมพลาสติกด้วยร้อยหนึ่ง อันนี้ก็เลี่ยมพลาสติกด้วยร้อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นพันสอง อันนี้ก็เป็นพันห้านะครับ <coughs> รวมแล้วก็เป็นหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยสี่สิบหกบาท นี่องค์นี้นะ องค์นี้แหละที่นี่องค์นี้คือ หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาทนะนี่เลี่ยมทององค์นี้นะ หมื่นกว่าบาทสามหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาท <coughs> แล้วก็จะมีองค์เล็กนี้เลี่ยมกรอบเงินองค์เล็กเป็นนางกวักนะครับนางกวักวัดป่านะครับ อันนี้ก็เลี่ยมเลี่ยมกรอบเงินใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่ออะไร แก้วฟ้าจำไม่ได้หลวงพ่ออะไรวะ <coughs> วัดสมเด็จวัดระฆังนั่นแหละครับ องค์หนึ่ง อันนี้ที่เลี่ยมมามันประมาณพันหกนะเนี่ย นี่เลี่ยมเงินองค์นี้ประมาณพันหกหนาตึ๊บเลยพันหก รวมกับพลาสติกด้วยรวมกับพลาสติกด้วย รวมรวมกับมันเลี่ยมเลี่ยมอันนี้ด้วย เลี่ยม อันนี้ประมาณพันพันสี่พันสาม อันนี้นะองค์นี้นะเลี่ยมเงินมา เลี่ยมเงินก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับแต่เลี่ยมทองมันแพงหน่อย ค่าแรงก็พันสอง อืม อืม ฝากพี่เขาไปเลี่ยมมา <laughs> หลวงพ่อช้าง อาจารย์ช้าง <coughs> เก็บไว้นะ ชอบก็เก็บนะครับพระชอบพระสวยไง สวยๆเราชอบไง <laughs> ใช่ มีแต่สวยๆนะเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย สวย มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะเนี่ย นางกวักก็สวย <laughs> ชอบพระสวยๆ พระแท้แต่สวยไง ชอบนะ แพงไม่เป็นไร ชอบ แพงก็บูชา แพงก็ซื้อ เราชอบ <coughs> วันนี้พระแก้วฟ้าคือเอามาให้ชมไม่เฉยครับ เพิ่ง เพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพระแก้วฟ้า คุยไม่ได้นะ โม้ไม่ได้นะ เรียมให้ดู ได้มาแล้วเรียมมาให้ดูนะครับ <coughs> โอ้ มืออีกแล้ว <coughs> อันนี้ก็สวย อันนี้ก็รุ่นแรกเหมือนกัน หลวงปู่ผาง แต่ว่าเป็นหน้าเอียง นะครับ เลี่ยมเงิน หน้าเอียงสวย ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน คือว่าเราจะเอาเฉพาะพระสวยๆนะครับ แพงไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้สวยไว้ก่อน ขอให้สวย พระแท้สวยชอบ <coughs> เห็นราคาเลี่ยมทองแล้วก็ตกใจ <laughs> หนึ่งหมื่นสามพัน สี่สิบหกบาท <laughs> วันนี้ก็แค่นี้นะครับ แก้วฟ้าเอาพระมาให้ชมเฉยๆนะครับ อันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน สนุกสนานนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน อยู่กับครอบครัวนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับผม